ก็ก่อนจะไปพูดคุยกันวันนี้เนี่ยนะฮะก็ฝากคุณผู้ชมนะครับไปติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดฟังเพลงของพ่อแบบนี้นะครับก็กดไปติดตามกับช่องคุณยุ้ย Channel แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าใครหาวิดีโอนี้ไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะก็อยู่ใต้ล่างคลิปแล้วกัน วันนี้เราจะพูดเรื่องเติมสุขในครอบครัวนะฮะ เติมสุขในครอบครัวมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะถามคุณผู้ชมนะครับถามคุณผู้ชมแล้วก็ เขียนคอมเมนต์เอาไว้นะครับว่าเติมสุขให้ครอบครัวมันคืออะไร ในโจทย์ที่จะพูดวันนี้เนี่ย มันมีหลายอย่างนะครับหลายอย่างที่จะพูดกันในวันนี้เนี่ย เติมสุขในครอบครัวมันมี3ประการนะครับ นะฮะเดี๋ยว ผมจะมาเฉลย ช่วงท้ายแล้วกันนะครับว่าเติมสุขในครอบครัวจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ พูดถึงครอบครัวแล้วเนี่ย เวลาคุณผู้ชมไปเห็นบ้านเพื่อนแต่ละคน เพื่อนคุณมีความสุขในกับครอบครัวตัวเอง อยู่กับพ่อแม่อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกมัน คุณเห็นแล้วเป็นยังไง ความสุขใช่ไหมฮะความสุขมันมาถูกไหมมันมาแบบไม่ทราบสาเหตุมันมาแบบพรวนพานพรวนพานเลยใช่ไหมครับ แล้วคุณน่ะ เกิดไอเดียอะไร อยากมีชีวิตในครอบครัวนั้นไหม ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะ มันอยากมีบ้างอ่ะใช่ไหมมันอยากมีชีวิตที่คุณค่าบ้างใช่ไหมฮะมันอยาก เติมกำลังสุขกำลังใจให้กับตัวเองถูกไหมฮะ มันก็ต้องมีบ้างแหละครับ มีอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยผมไปเที่ยวบ้านเพื่อนมานะครับไปเที่ยวบ้านเพื่อนมาไปพัทยานะครับก็ตอนนั้นน่ะผมไป วันหยุดงานของผมเนี่ยแหละผมหยุดงานผมก็เลยไปหาเพื่อนที่บ้าน ผมเดินเข้าไปในห้องเช่าของเขาเนี่ยเปิดประตูไปป๊าบเนี่ย คุณพระช่วย รู้ไหมผมเจออะไร เจอครอบครัวของเพื่อนนี่แหละนะครับ เขามีความสุขด้วยกันน่ะเขา อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับคุณผู้ชมเขา ผมเห็นแล้วอิ่มใจอ่ะนะมันอิ่มใจครับ แล้วความคิดผมเลยเฮ้ยเราอยากมีครอบครัวบ้างนะครับเราก็อยากมีชีวิตที่มีครอบครัวอยากจะ มีแบบ ใช้ชีวิตให้กับคนรัก อยู่กับลูกอยู่กับภรรยาเนี่ย มันก็มีนะฮะมันก็มีถูกไหม ผมเคยคุยอย่างนี้กับแฟนผมแล้วนะว่า เมื่อไรพร้อมเราก็แต่งงานกัน เราก็แต่งงานกัน อยากมีลูก นะครับ ความคิดของผู้ชายมันเคยมีไหมว่า กูอยากแต่งงานมันมีนะครับมันมี ส่วนน้อยจริงๆนะ สถิติ ของโลกเลยนะครับ ของโลกเลยนะที่สำรวจมานะฮะว่า 30% เท่านั้นที่ผู้ชายคิดอยากจะแต่งงานจริงๆนะ อยากจะแต่งงานจริงๆส่วนที่เหลือไปไหนหมด มันรักสนุกไง นะฮะ ส่วนมากผู้ชายบางคนเนี่ยมันรักสนุก มันรักเอาแต่ตัวเองคือมันไม่ได้คิดจริงจังอะไร อย่างผู้ชายอย่างเรานะ อยากมีครอบครัวอยากใช้ชีวิตครอบครัว มัน happy ไหมฮะ happy นะครับที่อยู่แบบนี้ ขนาดไม้ขีดไฟอ่ะ จุดไฟแล้วเนี่ยมันยังติด นึกต่อเลยครับว่า คำว่ารักครอบครัวมันจะไม่ติดหูนะฮะ ใช่ไหมครับ รถยังมีเปลี่ยนน้ำมันเลย และความคิดคนจะไม่เปลี่ยนเหรอ ใช่ไหม มันเปลี่ยนกันได้ฮะ ผมเคยได้ยินคำพูดของคนคนหนึ่งว่า บทกวีที่แท้จริงเนี่ยก็คือ คำว่าครอบครัวฮะ ถามว่าบทกวีนี้มันมาจากไหน มันมาจากผู้ชายคนหนึ่งฮะที่ เคยฟังมาแล้วตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ นะฮะผมจะพูดให้ฟังแล้วกันครับ บทกวีคำว่าครอบครัวที่สวยงามมาจากอะไร ก็คือคุณพ่อมันพูดไว้นะครับ ตอนนั้นผมประมาณสัก10 ขวบนะฮะ10 ขวบเนี่ย จับใจความได้คำหนึ่งเลยว่า พระเจ้าสร้างเรามาให้มีครอบครัวพระเจ้าสร้างเรามาให้มีแต่ความสุขพระเจ้าสร้างเรามาให้มีแต่ความสำเร็จพระเจ้าสร้างเรามา เกิดความผล เกิดความชีวิตเข้ามาจิตใจ พระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาเพื่อสร้างความโลภพระเจ้าไม่ได้สร้างเรามา ทำร้ายชื่อเสียง พระเจ้าสร้างให้ทุกสิ่ง แต่สิ่งเหล่านี้พระเจ้าไม่ได้สร้างมา ในเมื่อมนุษย์เป็นคนคิดเป็นคนสร้างขึ้นมาครับ นี่แหละฮะ ความคิดของมนุษย์เรามันมีแค่นี้ นะ เวลาคุณทำงานเสร็จเนี่ย คุณทำงานเสร็จแล้ว คุณนึกถึงอะไรฮะ ครอบครัวถูกไหมฮะ ไม่ว่าคุณจะเอารูปพ่อแม่ขึ้นมาดู รูปคู่ของคุณในอดีตที่แต่งงาน ลูกมาดู เนี่ยฮะ เวลาคุณทำงานเหนื่อยๆเนี่ย มันดีนะฮะเวลามันดีนะครับว่าคุณได้เห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้าคุณนะครับ ความสุขอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยมัน พูดไปเต็มปากเลยนะครับว่า โลกเราทุกวันนี้เนี่ย มีแต่ความเกลียดชังจริงไหมอันนี้ผมพูดเลยนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับว่า จริง นะครับโลกของเราเนี่ยมีแต่ความเกลียดชังริษยามีความจริง มีไปน้อยอีกหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคนนะ1 ล้านคนเลยนะที่ ผู้ชายที่แต่งงานรักลูกจริงๆรักเมียจริงๆมีน้อยครับทุกวันนี้เป็นยุคดิจิตอลผมไม่รู้ว่าจิตใจคนมันเปลี่ยนตามดิจิตอลหรือเปล่า นอกใจภรรยาอีก40รักลูกรักเมียอีก20 20% เนี่ยคือรักครอบครัวนะ 40% ทั้งโลกเลยนะครับไม่ว่าจะแถบไทยหรือทั้งอื่นๆเนี่ย คิดนอกใจภรรยาฮะ ทั้งโลกของสถิติโลกเลยเนี่ยมันมีน้อยเหลือเกินนะครับ ผู้ชายเราจะรักครอบครัวเราจริงๆตอนไหนอ่ะ แม่โทรลูกโทรหาไง นะ วันนี้พ่อทำงานอยู่นะลูกอย่างเนี้ย คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ที่ผมออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย เราไม่อยากให้ผู้ชายเนี่ย คิดนอกใจเมียภรรยาเราหรอกนะครับ แล้วคุณคิดว่าคนอีกคนหนึ่งที่คุณเอาเขาเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขารักคุณไหม เขาจะปอกลอกคุณไหม นะเขาปอกลอกคุณแน่นอนถ้าคุณมีเงินมีทรัพย์สินให้เขาพอนะ ทรัพย์สินที่คุณได้รับเนี่ย คืออะไร ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียงนะครับ คือจิตใจของคุณที่รักภรรยาคุณนี่แหละฮะ เนี่ยมันน่าภูมิใจนะครับที่คุณมี เขาคนเดียว มันน่าภูมิใจมากกว่านะฮะ แล้วแฟนคุณก็ภูมิใจคุณด้วยนะครับ หรือว่าคุณไม่ภูมิใจล่ะครับที่คุณมีเขาคนเดียว อันนี้มันก็ความคิดใครความคิดมันนะฮะที่ผมไม่สามารถไปบังคับใครได้แล้วนะครับว่าคุณต้องรักภรรยาคุณคนเดียวนะคุณต้อง มีลูกแต่งงานคนเดียวนะ คนเรามีสิทธิ์แต่งงานได้หลายครั้งฮะ ในเมื่อ ภรรยาคุณ สิ้นชีพเสียชีวิต ถามว่าภรรยาคุณตายไป นะ คุณจะแต่งงานใหม่ก็ได้ ไม่ว่าจะเลิก แต่งงานใหม่ก็ได้ไม่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณแต่งงานแล้วแล้วไปแต่งงานอีกรอบหนึ่ง มันไม่ได้ฮะมันไม่ได้ มันไม่ใช่ฮะ มันเป็นจุดด้อยนะ ทุกวันนี้เนี่ยคำว่าครอบครัวนะมันดับลงไปแล้วครับ มันดับลงไปเพราะว่าอะไรมันดับลงไป ถึงจุด สิ้นสุดคำว่าครอบครัวไปแล้วนะมัน <coughs> ขออภัยครับมันสิ้นสุดคำว่ารักกันไปแล้วนะ บางคนปันใจให้คนอื่นเพื่ออะไรครับเพื่อตัวเองเหรอ ไม่ใช่ ภรรยาบางคนเนี่ย เขาก็แสนดีเหลือเกินนะครับว่าเธอมีอีกคนหนึ่งได้ไม่เป็นไรนะ คือคนเหล่าเนี้ยมองโลกในแง่ดีเกินไปนะ มองโลกในแง่ดีที่นี้ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดไม่ใช่เรื่องดีมันก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งนะ คำว่ามีให้ใครอีกคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย อันนี้ผมถามก่อนนะครับว่า ผมมองมุมมองผู้หญิงนะครับว่าอันเนี้ยสมควรไหม นะ คอมเมนต์ได้ครับสมควรไหม สำหรับผมเนี่ยผมพูดเลยว่า อันที่หนึ่งสมควรอันที่สองกับไม่สมควรเดี๋ยวผมจะให้ผลอันที่หนึ่งสมควรก่อนเลยอันที่หนึ่งที่สมควรก็คือภรรยาคุณมีลูกให้คุณไม่ได้ ในเมื่อคุณอยากมีลูกเหลือเกิน แต่เมียคุณเลี้ยงลูกให้คุณไม่ได้ นะ สามารถ มีอะไรกับคนอื่นได้ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าภรรยาคุณไม่ยอม อย่าไปบังคับเขาเลยนะ เอาเด็กบุญธรรมมาเลี้ยงก็ได้ นะครับเอาเด็กบุญธรรมมาเลี้ยง ยังมีความสุขกว่า อันที่สองที่ผมไม่เห็นควรก็คือ มีสิทธิ์นอกใจได้ง่ายฮะ ถือว่าภรรยาคุณมีโรคประจำตัวสูงเนี่ย ความนอกใจมันมาแน่นอน นะความนอกใจอ่ะ มันมีอยู่แล้วแหละคนเราอ่ะ เขาผมมีไหมมีผมยอมรับว่าผมมีแต่ผมไม่เคยคิดครับ คำว่านอกใจเนี่ย มันมีหลายคนจริงๆอ่ะ ผมจะตบมือให้นะครับว่าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ย ไม่เคยคิดทรยศนอกใจตัวภรรยาตัวเองที่เรารักเนี่ย ผมจะดีใจแล้วก็ เห็นค่ามากเลยนะครับ อ่ะเราจะมาสรุปเลยครับว่าครอบครัวปันสุข เติมปันครอบครัวเติมสุขคืออะไรครอบครัวเติมสุขก็คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตาไง ใช้ชีวิตร่วมกันไง นะฮะ นี่นะครับก็เป็น คำพูดเล็กๆน้อยๆจาก Talk Variety นะครับก็ เติมสุขให้กับครอบครัวอยู่กับครอบครัวให้มากที่สุดนะครับ แล้วคุณก็จะพบแต่ความสุขนะครับ สุดท้ายนี้แล้วนะครับสถานการณ์โควิด หวังว่าคงจะดีขึ้นในเร็วๆนี้นะฮะก็ภาวนานะครับภาวนาขอให้มันดีขึ้นภายในเร็ววันนี้นะฮะก็อยากให้มันกลับมาใช้ชีวิตปกติ ให้มันดีขึ้นทันที นะฮะ วัคซีนก็เริ่มมาแล้วในประเทศไทย แต่ก็ต้องอดใจรออีก นะก็ต้องอดใจรออีกแล้วเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ประเทศไทยเราจะ เข้าสู่วิกฤตนี้สักทีวิกฤตที่ใช้ปกติใช้ชีวิตปกติได้ทันทีนะฮะวอนเลยครับวอนรัฐบาลครับผมอยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ คุณผู้ชมที่ดูวิดีโอนี้นะครับก็ลองเอาคำพูดเนี้ยไปฟังแล้วก็ ไปคิดนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมให้การบ้านคุณผู้ชมเลยว่าครอบครัวเติมสุขคืออะไรนะครับผมให้การบ้านคุณไปคิดคนละข้อแต่ผมเฉลยไปแล้วแหละว่าจะถูกอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าอันนั้น เราจะมาดูกันนะครับผมจะเอาคำพูดของคุณแต่ละคนนะมาประเมินผลเลยครับว่าสิ่งคุณพูดเนี่ยมันเป็นยังไงมีความคิดเห็นอย่างไร นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับสวัสดีครับ